กินดีดูดีสุขภาพดีรายได้ดีที่นี่ TermHugFarm ครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เก็บไว้ในความทรงจำครับ กับอากาศดีๆ ฝนตกปรอยๆนะฮะ เข้ากับบรรยากาศน่านอนเวนซะเหลือเกิน <laughs> แต่นอนไม่ได้นะครับ ภารกิจด้านสวนเยอะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของ TermHugFarm จนจบทุกคลิปแล้วก็ท่านก็อุตส่าห์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ ต้องขอบคุณมากๆนะครับ ถ้าคลิปมีประโยชน์ก็ อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆของเราได้ดูด้วยนะครับ เพื่อมีประโยชน์กับหลายท่านนะครับ สำหรับวันนี้ครับทาง TermHugFarm ขอ พาท่านมาชมนะฮะ ผลไม้ชนิดหนึ่งที่เราปลูกไว้นะครับ ค่อนข้างที่จะได้ผลดีนะฮะ ซึ่งการปลูกของเรานะฮะจะเป็นการปลูกแบบ อิงธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับ จะไม่ใช้เคมีภัณฑ์ให้เยอะนะครับ เพราะว่า ราคาเคมีภัณฑ์ก็ค่อนข้างสูง แล้วก็สถานที่ปลูกของเราค่อยค่อนข้างนะอยู่ใกล้กับสถานที่ ที่เราพักอาศัยอยู่เป็นประจำนะครับ เราก็เลย จะไม่ใช้เคมีภัณฑ์ที่เป็นอันตรายต่อ คนและสัตว์นะครับ มามามาใช้นะครับ เพราะว่าเราปลูกในบริเวณสวนที่มีที่พักของเราใกล้ๆนะครับ ก็ต้องใช้ให้ปลอดภัยที่สุดนะครับ การดำเนินการทดลองปลูกค่อนข้างไปในทางที่ดีครับ เรามาดูกันว่า ผลิตผล ที่เรา จะให้ท่านชมนี้คืออะไรนะครับ อยู่ข้างหลังเนี่ยท่านน่าจะรู้เลยแหละ <laughs> นี่ฮะ ผลิตผลที่เราปลูกไว้ก็คือ ทุเรียนนะครับ ตอนนี้อายุต้นเขาได้ประมาณ สองปีนะครับ ปลูกก่อนเข้าพรรษา ต้นเขาค่อนข้างสมบูรณ์ครับ ปลูกไว้หลายต้นนะครับ การปลูกของเราจะเป็นลักษณะยกโคนสูงนะครับนะยกโคนขึ้นนะ แล้วก็ปลูกทุเรียนข้างบน ระบบการให้น้ำก็เป็นระบบสปริงเกอร์นะฮะ ให้น้ำเฉพาะ ช่วงหน้าแล้งนะครับ การให้น้ำจะไม่ให้ทุกวันนะครับ เป็นวันเว้นวันนะฮะ ให้เฉพาะช่วงเช้านะครับ การปลูกของเราจะยกโคนแล้วก็ข้างๆนะเราจะปลูกกล้วยเป็นกล้วยหอมทองนะครับ ไว้เป็นพี่เลี้ยงนะได้ประโยชน์หลายทางนะครับ ทั้งเขาเป็นพี่เลี้ยงด้วย แล้วก็ ก่อนที่ทุเรียนเราจะให้ผลผลิตเราก็ได้กล้วยหอมทองนะครับ ในการบริโภค จำหน่ายเหลือก็แจกจ่ายเพื่อนฝูงนะฮะได้รับประทานกันนะฮะ ซึ่งการดูแลกล้วยก็ ดูแลแบบธรรมชาติเหมือนกันนะฮะไม่ได้ฉีด เคมีภัณฑ์ใดๆนะฮะ ปล่อยธรรมชาติทำให้แค่น้ำแล้วก็ปุ๋ย นะฮะ สำ สำหรับเคมีภัณฑ์ที่เราใช้จะเป็นปุ๋ยสูตรนะครับ แต่ พวกยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าอะไรเราจะไม่ใช้นะครับจะใช้ปุ๋ยสูตรในการบำรุงรักษานะครับ บางครั้งลืมก็ปล่อยธรรมชาตินะครับ <laughs> อีกเครือหนึ่งครับ ใกล้ๆกันนะครับ ช่วงนี้กล้วยกำลังออกเครือดีครับเพราะว่าน้ำฝนให้ปุ๋ยธรรมชาติลงมานะครับให้ไนโตรเจนลงมาเอามาดู ทุเรียนของเราดีกว่านะครับดูครับ ยอดค่อนข้างจะดีนะครับ ยอดดี กำลังแทงยอดดีนะครับแต่ใบค่อนข้างเล็กนะครับ เพราะตอนนี้ยังไม่ให้ปุ๋ย ยังไม่ให้ปุ๋ยเขานะครับปล่อยธรรมชาติไปก่อนนะครับเพราะว่าฝน ตกอยู่นะฮะถ้าให้ปุ๋ยเยอะกลัวรากเขาจะ เน่ากันนะครับเห็นไหมกำลังแทงยอดแสดงว่า รากเขากำลังเดินดีนะเดินหากินดี เห็นไหมครับแล้วก็ ต้นเขาก็ค่อนข้างโตแล้วครับเห็นไหมครับนี่ โตมากเลยนี่ ประมาณนิ้ว เกือบสองนิ้วนะครับ ความโตของโคนต้นนะครับมันขึ้นไปนะ ครับ การเจริญเติบโตค่อนข้างดีนะครับต้นนี้นะ ซึ่งปลูกไปหลายโคนนะครับ บางต้นก็โตบางต้นก็ไม่โตนะครับ เห็นไหมฮะ ความสูงค่อนข้างสูงแล้วครับประมาณสองเมตรห้าสิบนะฮะ เกือบสองเมตรแปดแล้วล่ะเกือบสามเมตรแล้วครับ อันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ ก็ ทรงค่อนข้างสวยนะครับ แต่ใบค่อนข้างหนานิดหน่อยนะครับยังไม่ได้แต่งนะครับ เนี่ย ก็โตเหมือนกันครับนิ้วกว่า จะสองนิ้วแล้วครับ อันนี้ทรงดีนะครับ เหมือนเดิมครับข้างๆก็เป็นกล้วยหอมนะครับนี่ ปลูก อันนี้เป็นน้ำว้า เตี้ยนะครับน้ำว้าค่อม ปลูกไว้เพื่อพรางแสงพรางลมนะครับ ซึ่งเขาก็ชอบด้วยนะครับทุเรียน นี่ตัวนี้ทรงค่อนข้างสวยครับ อันนี้กล้วย ที่ปลูกบริเวณ ฟาร์มของเรานะครับนี่เห็นปลูกค่อนข้างเยอะนะ นี่ครับ ออกเครือเยอะเลยครับ อีกต้นหนึ่งนะ ต้นที่ปลูกพร้อมกันนะครับนี่เห็นไหม บางต้นก็โตบางต้นก็ไม่โตนะครับ ต้นนี้ไม่ค่อยโตนะครับ ปลูกพร้อมกันเริ่มแรกๆใบเขาเหมือนจะตายนะครับก็เลยทดลอง ยกรากเข้าใหม่ครับเขาก็กำลังจะโตนะครับเสียดายพันธุ์ ก็เลยยกรากเข้าใหม่ดูแลรากเข้าใหม่ ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วครับ ใส่ไตโคเดอร์มาช่วยเขาหน่อยนะครับเขาก็เริ่มโต อาจจะโตช้ากว่าเพื่อนนะครับ เพราะมีทั้งต้นโตและต้นไม่โตนะครับ อันนี้ต้นหนึ่งครับโดนแมลงเล่นครับนะครับ อุปสรรคค่อนข้างเยอะนะครับทุเรียนเห็นไหม แมลงกัด ขาดไปเลยครับ เพิ่งจะแตกยอดแทงยอดใหม่นะครับเดี๋ยวต้องเลือกยอดไว้นะครับสักยอดหนึ่งไม่ให้ขึ้นหมดนะครับ ถ้าขึ้นหมดเขาจะเป็นลักษณะนี้ครับเห็นไหม แข่งยอดกันนะครับไม่โตนะครับเห็นไหมจะไม่มียอดพุ่งนะครับต้องเลือกไว้สักหนึ่งยอด เราจะเลือกยอดที่แข็งแรงแข็งแรงไว้นะครับ เราจะ เอายอดไว้หมดไม่ได้นะครับเขาจะไม่โตนะครับ อันนี้ก็ปลูกพร้อมกันนะครับ แต่ว่าเดทนะครับ อ่าก็เลยต้องมามาปลูกใหม่ครับปลูกลักษณะต้นคู่นะครับอันนี้เห็นไหมครับ กำลังโตนะครับ ยอดก็เดินดีนะครับเห็นไหม ยอดเดินดีนะครับ สำหรับ ปุ๋ยที่เราให้นะครับ ทางฟาร์มเราจะให้เป็น อินทรีย์เคมีนะครับไม่ใช้เคมีโดยตรงนะครับ จะใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ ให้ให้ห่างจาก โคนต้นเยอะๆหน่อยครับประมาณ ห้าสิบหกสิบ เซนขึ้นนะฮะ จะไม่ให้ ใกล้โคนต้นนะครับกลัวต้นเขาตายนะครับ ให้รากเขาเดินไปรับประทานเองนะครับหากินเอง ซึ่งเดี๋ยวเขาจะหากินเองอยู่แล้วครับรากพืชเห็นไหมใบกำลังดีฮะ แทงยอดดีครับต้นนี้นี่ปลูกทดแทนนะครับ เพราะที่ปลูกพร้อมกันนี่คือไปแล้วนะครับ ไม่รอดนะครับ นี่ครับปลูกพืชต้องมี รอดบ้างไปบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่าจะรอดหมดนะครับเป็นไปไม่ได้นะครับ นอกจากดวงดีจริงๆปลูกร้อยต้นรอดร้อยต้น ซึ่ง หายากนะครับหายาก นี่ก็เป็นบริเวณฟาร์มนะครับนี่มีมะละกอมีกล้วยนะฮะ มีรังนกนะครับที่ชอบมาทำอยู่เครือกล้วยนะครับเห็นไหมครับ นี่กล้วยครับกล้วยหอมทอง แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับปลูกพร้อมกันนะอายุประมาณสองปี อันนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับ ปลูกต้น ลักษณะต้นคู่นะ เห็นไหมครับ ปลูกลักษณะต้นคู่นะครับความสูงก็ประมาณสองเมตรกว่านะ อันนี้ ใบเขาแก่แล้วนะครับออกยอดตั้งแต่ต้นฝนนะครับแล้วก็กำลังแทงยอดใหม่นะ เห็นไหมครับนี่ปลูกติดกันเลยนะนี่ ประมาณหนึ่งเมตรนะความห่าง ตอนนี้ก็กำลังแทงยอดใหม่นะครับแสดงว่ายอด รากกำลังเดินดีนะครับ อยู่ได้นะครับ สวย อันนี้คืออยู่ ค่อนข้างจะไม่ค่อยโดนลมโดนอะไรครับต้นค่อนข้างแข็งแรงครับเห็นไหมครับก็จะขึ้นเท่าๆกันนะครับ อันนี้คือลักษณะการปลูกต้นคู่นะครับ ลักษณะแล้วน่าจะได้กินคิดว่านะครับ อันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ ก็กำลังสวยนะครับ แต่ยอดหักนะครับกำลังแทงยอดขึ้นใหม่ ไม่ตายนะครับ ใบสวยใบใหญ่นะครับนี่เห็นไหม ใบใหญ่ดีนะฮะ มีแมลงแทะบ้างนะครับ เป็นธรรมดา ของพืช ของเรานะครับ อันนี้พาดูกล้วยนะครับ บริเวณฟาร์มนะครับที่ปลูกไว้อันนี้ทุ่งนา เนี่ยบริเวณที่เราปลูก ก็จะเป็นใกล้ที่อยู่อาศัยนะครับ เราก็เลยไม่ใช้เคมีภัณฑ์นะครับ มีมะละกอไม่ค่อยสวย <laughs> แล้วก็กล้วยหอมทองครับหอมทอง กล้วยกำลังเยอะเลยฮะออกเครือเต็มเลย นี่ครับ บริเวณฟาร์มของเรานะครับ ครับทาง TermHugFarm ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่รับชมคลิปของ TermHugFarm จนจบนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็แชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์กับ หลายๆท่านที่ ชอบปลูกนะครับ ชอบการเกษตรนะครับ ว่าการเกษตรง่ายไหมไม่ได้ง่ายฮะเกษตรยากนะครับ อยู่ที่ใจถ้าใจรักก็ทำนะครับ ใจใจไม่รักจะทำ ถ้าใจไม่รักอย่าทำเยอะครับ ทำทดลองดูก่อน ให้รู้ว่าตัวเองรักก่อนค่อยทำเยอะๆนะครับเนี่ย ถ้าเราทำได้ก็จะมีความสุขนะครับเห็นไหมต้นทุเรียน อีกสองปีจะเห็นดอกไหมเนี่ย <laughs> จะเห็นนะครับคอยติดตามนะครับว่า จะประสบความสำเร็จในการปลูกทุเรียนหรือไม่ตอน แต่ตอนนี้เราได้กินกล้วยแล้วนะครับ <laughs> กล้วยเราได้กินนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่ ชมคลิปของเราจนจบนะครับ ขอบคุณครับ ที่นี่ TermHugFarm ครับ